สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารับชมพระงั่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ นะครับ พิมพ์นี้ได้มาใหม่แล้วเพื่อนๆนะครับ ก็เลยนำมาให้รับชมหน่อย เป็นพิมพ์ ข้าวหลามตัดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ นะครับ มาดูผิวของเขานะฮะเดี๋ยวตรงนี้ต้องนำไปล้างนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นะครับ เพื่อรักษาความสะอาดนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ผิวค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เห็นไหม นะครับ เนื้อดินนะครับเพื่อนๆเนื้อดิน เดี๋ยวผมจะขัดเนื้อดินออกมาให้ดูนะครับเพื่อนๆวันสองวันนะฮะ ว่าเนื้อดินเขาสวยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะฮะ นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะฮะ นี่นะเดี๋ยวผมต้องล้างให้เพื่อนๆดูสักนิดหนึ่งนะครับ ในเนื้อพวกนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเนื้อที่เขาเปิดนะฮะจะดูเข้มนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวอาจจะได้ทำใหม่นิดนึงนะครับ เพื่อว่าจะได้ร้อยเชือกง่ายๆขึ้นนิดนึงนะอาจจะต้อง นะครับใช้สว่าน ทำตรงนี้นิดนึงนะฮะ นะครับ เพื่อความสวยงามด้วยนะครับ เวลาเรานำไปใช้ส่วนมากนะครับเพื่อนๆนะครับผมจะชอบพวกสามเหลี่ยมพวกนี้ที่ชัดเจนนิดนึงนะครับ สามเหลี่ยมพวกนี้นะฮะ นะครับแล้วเราค่อยไปดู จุดอื่นๆกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เหมือนกับพิมพ์สองพิมพ์นะครับเพื่อนๆเห็นไหม สองพิมพ์นะครับก็จะเหมือนกัน จะแตกต่างกันอยู่แค่ตรงหน้าอกนะฮะเพื่อนๆ ตรงหน้าอกตรงนี้ นะครับตรงนี้จะเป็นตัว U นะครับตรงนี้จะเป็นข้าวหลามตัดนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ ผมชอบไม่ใช่พิมพ์แบบ ไหล่เขาเนี่ยจะต้องแบบนี้นิดนึงนะครับไม่ใช่ไหล่แบบเอียงๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับจะต้องเอาไหล่แบบสวยๆนิดนึงนะครับไหล่แบบ เห็นไหมฮะ ไหล่แขนพวกนี้จะไม่ใช่แบบไหล่ลู่นะครับมันจะหดๆตรงนี้นิดนึงนะครับเราจะต้องแบบเอาความสวยงามนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหม ก็จะคล้ายๆพิมพ์เดียวกันแต่ว่าจุดแตกต่างเวลาซื้อของเขาพิมพ์ตัว U เนี่ย พิมพ์ตัว U ใช่ไหมครับ พิมพ์ตัว U จุดแตกต่างเขาจะอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งตรงพวกนี้นะฮะ นะครับ พิมพ์ตัว U จะมีตรงนี้นะครับเพื่อนๆสังเกต ถ้าเราหัน หันหน้ามาเป็นตัว U ตัวนี้ แล้ว ตรงนี้เขาจะมีอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ จะไม่เหมือนกับพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับ เห็นไหมตรงนี้เขาจะชัดเจนพวกริ้วพวกนี้นะครับ จะลงชัดเจนนะครับ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม แต่ทุกอย่างจะต้องเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมเล่นแขนแบบว่าแบบนี้นิดหนึ่งนะครับกว้างๆนิดหนึ่งออกกว้างนิดหนึ่งนะครับ แล้วเนื้อถ้ายิ่งใช้มานานๆเนี่ยผมยิ่งชอบนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ถ้ามีเพื่อนๆนำไปใช้ก่อนนี้ผมยิ่งชอบนะฮะ ครับตัวนี้ผิวยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเพิ่งได้มาใหม่นะฮะ นะครับเดี๋ยวจะได้นำไปล้างออกสักพักหนึ่งนะครับทีนี้พี่เขาก็ได้แบ่งปันมาให้นะครับ เขาบอกว่าถ้าลดมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะฮะ <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับที่อุตส่าห์แบ่งปันมาให้นะฮะมาให้รับชมนะฮะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงดงามนะครับเพื่อนๆนะครับ สวยจริงนะฮะเพื่อนๆนะครับ นี่นะฮะ พี่ก็ได้นำไปใช้มานะครับ ก็ถือว่า สวยครบนะฮะหล่อเนี่ย หล่อนี่ต้องหล่อบางนิดนึงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมการหล่อนะครับ การหล่อ จะสวยนะฮะ นะครับการเท เนื้อของโลหะลงนะครับเพื่อนๆดินเนี่ยจะต้องแข็งนะครับเพื่อนๆเห็นไหม จะต้องแข็ง แข็งแบบอันนี้เลยเห็นไหมครับ นะครับแข็งจริงๆนะครับเพื่อนๆนี่ขนาดใช้แบบไอ้นี่คมๆนะเพื่อนๆเห็นไหมคมจริงๆนะตัวนี้ นะครับ จะต้องแข็งนะ ถ้าดินใหม่ๆเพื่อนๆก็คงจะรู้นะฮะเพราะว่าเคย อัดลงในช่องอยู่บ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนพวกมือพวกอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมาชี้จุดอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องคัดมาหลายๆตัวในพิมพ์ตรงนี้นะครับ ค่อยๆคัดมานะครับเพื่อนๆเพราะว่าบางทีก็ได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับเพื่อนๆกว่าจะได้มาแต่ละตนอย่างเงี้ยก็สวยๆอย่างเงี้ยนะครับ กว่าจะคัดมาได้แต่ละตนนี่ก็ยากนะครับเดี๋ยวนี้ก็ นะครับ เพราะว่าเป็น วัยรุ่นนิยมใช้กันนะครับเพื่อนๆนะครับพระงั่งนะครับ วัยรุ่น หรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะใช้ดีนะครับ เพราะว่าอยู่ในสายเมตตามหานิยมเป็นเลิศนะครับ ใครพกพาเนี่ยจะรู้ได้ทันทีรู้สึกได้ทันทีนะครับว่าเป็นพระที่ดีแบบไหนอะไรไงนะครับ เป็นพระที่หนุนดวงด้วยนะครับเสริมดวงให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ในสายของพระงั่งนะครับ หรือชื่อหนึ่งเขาเรียกกันไอ้งั่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็พิมพ์ตัว U ก็ เดี๋ยวผมให้ดูบางทีเขาก็จะแฝงกับคู่กับโล้นใหญ่นะครับ โล้นใหญ่ตัวนี้เพื่อนๆดูนะบางทีตัวนี้ไม่ได้นำไปใช้มานะครับ สักประมาณทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์มั้งครับนะครับ ดูผิวเขานะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆในพวกเกลือขึ้น บางทีเขาเรียก สนิมหยกอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าผมเรียกว่าเกลือมันขึ้นนะครับมันเค็ม นะครับเพื่อนๆนะฮะนี่ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับบางทีเรานำไปใช้มาเนี่ย ชื้นๆนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ บางทีก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่ง นะครับผิวเขาจะกลับมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เหมือนเขาจะเข้าในโหมดจำศีลนะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหม นะครับ ถ้าวันไหนนำไปแฝนจะสวยนะครับเพื่อนๆนะครับผิวก็เริ่มตึงขึ้นนะครับเข้มขึ้นนะครับเพื่อนๆถ้าเรานำไปใช้บ่อยๆตัวนี้ก็ได้ อุดเทียนไว้แล้วนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับ เบื้องต้นก็เก็บไว้ ไม่ทันนะครับเพื่อนๆก็มีพี่ๆเขามาขอแบ่งปันไปก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ก็มีบ้างนะครับเพื่อนๆว่าจะคัดไว้สักแบบส่วนมากจะเป็นพระที่ผม คัดไว้ศึกษานะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวก็จะ ขายบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆส่วนมากจะเลือกเก็บเป็นพิมพ์ไปนะครับเพื่อนๆ นะครับพิมพ์ไหนน่าเก็บก็เก็บเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับบางที ก็ออกบ่อยพอสมควรนะครับเพื่อนๆบางทีคัดพิมพ์ไว้อย่างเงี้ยสวยๆนะครับเป็นพระที่ผมชอบคัดไว้ นะครับ คัดไว้ศึกษานะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ใช้พระงั่งอยู่แล้วนะครับ เป็นพระทางสายมหาเสน่ห์มหานิยมเนี่ยฮะ นะครับเพื่อนๆว่าผมก็ได้นำไปพกพาไปคุยงานอยู่เรื่อยนะครับก็ประสบความสำเร็จได้ดีนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ก็เนื้อนี้หายากพอสมควรนะครับเพื่อนๆนะฮะ นะครับเนื้อทองแดงล้วนนะครับหาค่อนข้างที่จะยากนะครับ ก็ยากกว่าเนื้อพวกทองเหลืองนะครับเพื่อนๆนะครับเนื้อแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ นะครับ นำไปใช้น้อยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพราะพระเยอะนะครับพระงั่งเยอะนะครับ ครับแขวนทีเดียวเป็นร้อยตัวก็คงไม่ไหวนะครับเพื่อนๆนะครับ หนักนะครับเพื่อนๆหนัก <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มคัดพิมพ์นี้อยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะครับพิมพ์นี้ นะครับ พิมพ์นี้ นะครับเพื่อนๆพิมพ์นี้ ก็จะทยอยคัดมาเป็นพิมพ์ไปนะครับเพราะว่าพิมพ์นี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม สวย สวยนะครับเห็นไหม นะครับ เนื้อดินแบบนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับพิมพ์โล้นกลางนี่จะมีอยู่ประมาณสัก 3-4 พิมพ์นะครับเพื่อนๆนะครับก็ได้อนุรักษ์เข้าไว้อยู่นะครับ หรือว่าบางทีเพื่อนๆเขาก็อยากใช้พิมพ์นี้บ้างนะครับเพื่อนๆพิมพ์ตัว U เหมือนกันแต่ว่าเกรดยาวอย่างนี้นะครับก็ เหมือนกับตัว U เกรดสั้นนะครับ ตัว U เกรดสั้นนะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ตัวนี้เกรดจะสั้นนะครับตัวนี้จะยาวบางทียาวไปเพื่อนๆบางท่านก็อาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าอาจจะ แหลมนะครับเพราะตรงนี้อาจจะคมนะฮะเขาก็เลยชอบแบบสั้นๆนิดนึงนะฮะมันก็แล้วแต่คนที่นำไปแขวนใช้นะครับว่า เราจะไปใช้ใน พกพาในแบบไหนนะครับเพื่อนๆ นะครับ บางทีพกพาตัวใหญ่ๆก็ ไอ้นี่นิดนึงนะครับสะดุดตาคนเห็นนิดนึงนะพกตัวเล็กๆก็อาจจะไม่สะดุดตาคนอื่นเท่าไหร่นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ